จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะ อีกหนึ่งเมนูบ้านๆ อีกหนึ่งเมนูประจำร้านข้าวแกงค่ะ แกงคั่วหน่อไม้ดองใส่ปลาดุกทะเล หรือทางใต้เรียกปลามิลังนะ นี่เลยความรู้พอมีนะคะ ใช่ไหมใช่ไหมใครคนใต้ขอเสียงหน่อยค่ะนะคะ บอกกันได้แกงยังไงให้หอมๆน้ำแกงชวนกินอร่อยอร่อยกันแบบที่ร้านข้าวแกงเขาทำกันนะคะ นี่เลยค่ะ วัตถุดิบที่การใช้การจะใช้เป็นหน่อไม้ดอง นี่เลยหน่อไม้ดองที่เขาดองแล้วเขาใส่ขวดขายอะเนาะค่ะหนึ่งขวดนะคะ ล้างทำความสะอาดนะ ผ่านน้ำเรียบร้อยแล้วก็เอาไปต้มประมาณ ห้า นาที ปล่อยให้เดือดเดือดนะคะ แล้วก็มาล้างทำความสะอาดพักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ลองชิมดูพักไว้ต่อไปนะคะ เป็นปลาดุกทะเล สอง ตัว ประมาณโลกว่าๆวิธีการล้างการก็จะเอามาเคล้าแป้งมันเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะแล้วก็ล้าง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 ให้สะอาดหมดจดเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะปลาดุกทะเลค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกะทิค่ะ อันนี้การใช้ หนึ่งกิโลกรัมเลยนะคะ อันนี้ส่วนหัวอ่านี่ส่วนหางนะคะพริกแกงเผ็ดประมาณ หนึ่งขีดกะปิประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวหอมการจะบีบมะนาวใส่ลงไปด้วยนะคะพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบใบมะกรูดฉีกค่ะวัตถุดิบมีเพียงเท่านี้นะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการแกงกันแบบบ้านๆแกงกันแบบร้านข้าวแกงกันค่ะ ค่ะมาค่ะหม้อพร้อมค่ะ ใส่หางกะทิลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วเราก็เอาพริกแกงกับกะปิลงไปผัด ผัดให้มันมีกลิ่นหอม ใช้เวลานิดนะคะทำไมการถึงเลือกใช้หางกะทิผัดพริกแกง เพราะอะไรรู้ป่ะ เออ หางกะทิอ่ะมันมีความเข้มข้นน้อย เพื่อที่ว่าจะไม่ให้มันแตกมันมากนะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเคี่ยว เลยการเลือกที่จะใช้หางกะทิผัดกับพริกแกง นี่เนี่ยค่ะ เอาโอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ พริกแกงเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ได้ที่แล้วกลิ่นโชยมาก กลิ่นหอมมากเลยนะคะ หลังจากนั้นการก็จะเติมอ่า อันนี้จะเป็นหางกะทินะ อ่า เทใส่ลงไปค่ะ เราจะทำเป็นในส่วนของน้ำแกงกันนะคะ การจะใช้มะพร้าวอ่ะหนึ่งกิโลนะคะ ในการคั้น เนี่ยก็จะได้แกงหนึ่งหม้อใหญ่ๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาหน่อไม้ดองใส่ลงไปค่ะ นี่ หางกะทินะคะ กานจะใส่หมดเลย อย่าได้น้ำแกงแล้วก็ในส่วนของหน่อไม้นะคะ พอดิบพอดีกันประมาณนี้เลยค่ะ การเชื่อเหลือเกินว่าหน่อไม้ดองของแต่ละบ้านของแต่ละพื้นที่ความเปรี้ยวมันไม่เท่ากันแน่นอน เสร็จแล้วก่อนที่เราจะปรุงทุกสิ่งอย่างก่อนที่เราจะใส่ปลาค่ะ ให้เราชิมก่อน อ่า ชิมแล้วนะคะ ของการหน่อไม้ดองมีความเปรี้ยว แต่เปรี้ยวแบบว่าไม่ได้เปรี้ยวแบบมากมายนะคะ ปรุงรสชาติเบื้องต้นก่อน การจะใส่น้ำปลานะคะ สักประมาณสามช้อน หม้อใหญ่หม้อใหญ่ น้ำตาลมะพร้าวสักประมาณครึ่งช้อนใส่ลงไปก่อน การก็จะปล่อยให้เดือดค่ะ เวลาใส่ปลาลงไปแล้วมันจะได้ไม่คาว น้ำแกงเดือดประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาปลามิลังหรือปลาดุกทะเลนะคะ ใส่ลงไป อย่าคนนะคะ ใช้วิธีการกดให้ปลาจมน้ำได้ การจะปล่อยเดือดให้ปลาสุกสักระดับหนึ่งก่อนนะคะ ปลาเริ่มสุกสักระดับหนึ่งแล้วค่ะ หัวกะทิค่ะ ทยอยใส่ลงไปเลยค่ะ แต่ว่ายังจะใส่ไม่หมดนะคะ ปลาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรับแต่งในส่วนของรสชาติกันค่ะ ชิมก่อน มีความมัน มีความหวานได้แล้ว แต่ว่ายังขาดเค็ม การก็จะเติมน้ำปลาเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ สักประมาณสองช้อนค่ะ ยังมีความเปรี้ยวแบบอ่อนๆนะคะ ยังเปรี้ยวไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความเปรี้ยวกันค่ะ ความเปรี้ยวหอมนะคะ ของมะนาวบีบลงไปค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวให้กับหน่อไม้ดอง การหั่นมะนาวไว้ประมาณสามลูกนะคะ มะนาวของแต่ละบ้านความเปรี้ยวแล้วก็น้ำของแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะ ลองบีบสักสองลูกก่อนแล้วก็ลองชิมดูก่อนนะคะ ค่อยๆปรุงไปค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดบีบจะเปรี้ยวซะทีเดียวเลยอะทีนี้มันจะแก้ยาก อืม ได้แล้วค่ะ ทีนี้ก็อยู่ที่ความชอบแล้วค่ะ ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามชอบเลยค่ะ ของการมีความเปรี้ยวหอม มีความเค็ม มีความอมหวานค่ะ แล้วใดๆนั้นมีความมันจากกะทินะคะ เราก็มาใส่นี่ค่ะ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ ใส่ลงไปจ้า ท้ายสุดสุดท้ายอยากจะให้น้ำแกงมีความเข้มข้น หัวกะทิที่เหลือใส่ลงไปเลยในตอนท้ายนี้นะคะ รับรองเจ้มจนค่ะ เจ้มจน เอาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ รอให้เดือดกลับขึ้นมานะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะ พอเวลาตั้งทิ้งไว้นานๆอ่ะ มันจะบูด เอาค่ะ ประมาณนี้นะคะ การก็ปล่อยเดือดกลับขึ้นมาปุดๆแบบนี้จ้า ได้ที่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ บอกเลยหมูแดดเดียว ปลาเค็ม ข้าวสวยร้อนๆ ผักสดๆกรอบๆจัดมาเลยจ้า กินข้าวกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ บอกเลยค่ะ แกงคั่วหน่อไม้ดองใส่ปลาดุกทะเลค่ะ หอมชวนกินเข้มข้นถึงใจแน่นอนค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ แซ่บแน่นอนกันบอกเลยค่ะ อยู่ข้างๆบ้านการตักแจกจ้า ตักแจก ขอขอบคุณสปอนเซอร์ เอส ไอ เอ และท่านใดที่สนใจมองหารถมือสองไว้ใช้ราคาเบาๆ ราคาย่อมเยา แถมยังไม่ต้องใช้เงินดาวน์อีกนะคะ สามารถกรอกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า